ฮะ เทคนิคไง เพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ คุณอยากเล่นเก้าเกเล่นเพเล่นอะไรเป็นไหมครับ สองตาเป็นแล้วไง ใช่ไหมครับ แต่ทำไมเล่นแล้วเสียไง เพราะไม่รู้หลักไง บางคนเป็นไงครับ ไพ่แม่งดีเลยนะครับ พฤติกรรมเลยครับ ตอนไหนไพ่ไม่ดี กูก็หมอบ ตอนไหนไพ่ดีกูก็เกคนก็จับทางได้ใช่ไหม เล่นไปก็ไม่ชนะ แต่อีกคนหนึ่งมันนักเลงมาก กูหน้าไม่ออกเลยหน้ากูซื่อบื้อตลอดนะครับ ไม่มีใครมองออกนะครับ แล้วก็ทำจนคนไม่รู้อะบางครั้งถูกบ้างผิดบ้างนะครับ จนคนจับทางไม่ได้นะครับ ใกล้ครบไปยังครับ ผมสอนแล้ว หลักสูตร สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง นะครับ ก็เรียบเรียงนะครับ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์นะครับ เรียบเรียงและบรรยายโดยพิพลสุวรรณประสิทธิ์นะครับ สายงาน คือเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าจำกัดมหาชนนะครับ สายงานศูนย์การเรียนรู้ เค อาร์ คิว พี ก็คือเป็นสายงานที่แยกออกมาเป็นทีม marketing อีกหนึ่งทีม ที่แยกออกมาจาก marketing ของไอล่าที่มีทั้งหมด เจ็ด ทีมนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาไปเปิดบัญชีต้องเปิดให้ถูกที่นะครับ ทีมนี้ก็จะมีคุณนกเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม จะมีลูกน้องอยู่ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ คุณนกเป็นหัวหน้า marketing นะครับ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับ ขาดเหลืออะไรก็ก็ถามคุณนกได้ทุกเรื่องนะครับ จะเปิดบัญชี marketing มีปัญหาอยากเปลี่ยน marketing marketing ไม่เก่งไม่ตรงกันเลยนะ ได้หมดเลยนะครับ เราตามใจคุณทั้งหมดนะครับ เรามี marketing ให้คุณเปลี่ยน ยี่สิบ คนนะ ถ้าเปลี่ยนครบแล้วนะครับ ผมว่าเปลี่ยนไปสัก สี่ห้า คนน่าจะพิจารณาตัวเองแล้วนะ นะครับ ว่าเป็นที่ตัวเองหรือว่าที่ marketing หลักสูตรนะฮะ สังเกตอะไรไหมครับ คุณสังเกตสีไหมครับ อันนี้ยุ้ยเป็นคนทำ อันนี้ธงชาตินะฮะ ถ้าผมทำเนี่ยผมจะแดงขาวน้ำเงินขาวแดงเลยนะฮะ อย่างละสองช่องนะฮะ อันนี้ยุ้ยทำนะครับ หลักสูตร สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง นะครับ ก็จะประกอบด้วย section ที่หนึ่ง เรื่องของ Technical Analysis ใช้เวลาเรียน สอง วันนะครับ Technical เมื่อก่อนสอนก็คือสอน คราวนี้จะเน้นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการวิเคราะห์แท่งเทียนนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์แท่งเทียนเนี่ย ก็จะบอกเลยว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องไปสนใจตำราหรอกนะครับ ผมจะเอาที่แบบดีที่สุดมาให้คุณดูแล้วคุณไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะฮะ มันเป็นกระผีมันไม่ใช่หลักการนะครับ มันไม่ใช่หลักการนะครับ บางคนไปพยายามที่จะหาแบบสิ่งที่ถูกต้องกับ candlestick นะครับ ถ้ารูปแบบนี้อะไรนะครับ เป็น evening star morning star เป็นอะไรแบบว่าแล้วจำชื่อแบบ โอ้ จำชื่อยังไม่หมดเลยนะ ตอนหลังแตกกระจายตั้งชื่อมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ปรากฏว่าแค่จำชื่อเนี่ย ก็ ก็ ก็งงแล้วอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้มันเป็นนี่จริงหรือเปล่าวะ นะฮะ ไอ้ตรงนี้แท่ง candlestick เป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าวะ นะฮะ ใช่ป่ะ เปิดตำราดู พอเปิด เปิด เปิดตำราไม่เสร็จมันขึ้นไปแล้ว หรือมันลงไปแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นกระผีจริงๆเลย โดยหลักการก็คือว่าง่ายมากเลยนะครับ คุณจะใช้แท่งเทียนหนึ่งแท่งสองแท่งหรือสามแท่งอยู่ที่ว่าหนึ่งใจคุณถึงไหม สองคุณมีประสบการณ์เนี่ยกับการเทรดมากแค่ไหน ถ้าคุณมีประสบการณ์เนี่ยแท่งเดียว ถ้าคุณเทรดมานานๆนะคุณใช้แท่งเทียนแท่งเดียวคุณรู้แล้วแท่งนี้ แม่งใช่ นะครับซัดเลยแท่งนี้ปรับฐาน นะครับ ซึ่งผมจะบอกทั้งหมดนะ ผมบอกเลยเซ็ตไม่จำเป็นต้องขึ้น จากนี้ไปเซ็ตไม่จำเป็นต้องขึ้นแต่หุ้นจะขึ้น นะครับเซ็ตไม่จำเป็นต้องขึ้นอีกแล้วเซ็ตขึ้นไปอีกเนี่ยนะวันจันทร์พุธบวกขึ้นไปยี่สิบจุดเนี่ยอันตรายแล้ว ที เฟก short close ได้เลยนะครับ เพราะอะไร นะครับ มีบอกหมดเลยนะครับเทคนิคใช้เวลาสองวันนะครับช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากคือวันนี้นะครับ เรื่องที่สองก็คือ Stock Strategy นะครับในพอร์ตการลงทุนของคุณต้องมีการลงทุนในหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็น ที เอฟ อี เอ็กซ์ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าคุณมากกว่านั้นอนุญาตให้ลงทุนในหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลงทุนใน Derivative ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่านั้น คุณไม่สามารถนะครับที่จะเอาเงินทั้งหมดไปเทรดใน ที เอฟ อี เอ็กซ์ หรือในใน derivative เนี่ยได้ทั้งหมด คุณพลาดทีเดียวหุ้นวันนั้นลงไปเป็นไงครับถือไว้เฉยกลับมาที่เดิมใช่ไหมครับ ถ้าคุณไปเทรดเมืองนอกนะครับ มันไม่ใช่ marketing key วันที่ลงไปวันนั้นนะครับ มันปิดอัตโนมัตินะครับ เวลามัน force sell คุณมันปิดอัตโนมัตินะแต่ที่ของเราคุณนั่งคีย์เองใช่ไหมครับถ้าคุณไม่คีย์ force มันก็ไม่ force ใช่ไหมครับมันก็บอกอ่าเรียกหลักประกันเพิ่มเรียกหลักประกันเพิ่มนะครับเออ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 ครึ่งชั่วโมงวิ่งกลับมาที่เก่าถูกไหมครับไม่ถูก force ละใช่ไหม แต่ถ้าคุณเป็นไปเทรดเมืองนอกเป็นไงครับ position คุณ force ปึ๊ก automatic force เลยนะครับ บ้านเรานี่ถือว่าอะลุ่มอล่วยวันนั้นที่ลงไปร้อยกว่าจุดนะครับใครที่แบบว่าพอดีเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็โอ้นั่งนานมากนะครับกลับออกมายังไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับที่ฟิวเจอร์ลงจากหนึ่งศูนย์เก้าสี่ลงไปที่แปดร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ขึ้นกลับมาที่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบใหม่โดยที่เอาเกิดอะไรขึ้นวันนี้แค่ครึ่งชั่วโมงอะนะครับเป็นเมืองนอกนี่หมดตัวไปแล้วเพราะว่าเขา force sell ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องวิเคราะห์หุ้นให้เป็นด้วย ถ้าจะเล่น ที เอฟ อี เอ็กซ์ ที่ เมืองไทยนะครับสไตล์ของเรานะครับแต่สไตล์ของพวกที่เขาเล่นกันก็ว่าไปนะครับเขาเทรดรายวันเรื่องของเขาอะ ครับผมว่าเทรดไปให้ตายนะโบรกเกอร์รวยอะตัวเองจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ที เอฟ อี เอ็กซ์ Strategy กับกลยุทธ์ในการเทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็จะเป็นวันที่เจ็ดนะครับ แต่วันนี้ถ้าทันเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่ได้เอาเครื่องคอมมากันหรอกนะฮะ เอาระบบไปก่อนนะฮะ อธิบายคร่าวๆไปก่อน เพราะว่าคนก็อยากรู้ระบบมันคืออะไรนะฮะ แล้วตอนนี้มันก็เร่าร้อนเนี่ย มันกำลังมานะครับ ระบบบอกว่าห้าม short ห้าม short ต่อจากนี้ไป ห้าม short ห้าม open short นะครับ ระบบเราเนี่ยคือถ้าถ้าหมายถึง short แล้วลงไม่ถึง ห้าสิบ จุดหรือ ร้อย จุดนะระบบไม่สั่ง short ระบบไม่ได้สั่งอัตโนมัติ ระบบก็คือตัวเราเองนะนะครับ ระบบไม่ใช่ไม่ใช่ automatic machine นะครับ ไม่ใช่นะ ตัวเราเองนะครับ ต่อไปอ่ะก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ ในวันในวันที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็น ที เอฟ อี เอ็กซ์ กับทองนะครับ ระบบเทรดระบบเดียวกันนะครับ อันที่ห้าก็คือ real time trading ก็คือวันจันทร์ที่แปดก็จะมาเทรดกันที่ห้องนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่สองอย่างว่าวันจันทร์นั้นเนี่ยมันทำอะไรได้ไหมนะครับ ถ้าทำไม่ได้มันก็ไม่ต้องทำใช่ไหม แต่ถ้าทำได้มันอาจจะเทรดได้ในระหว่างวันนะครับ ซึ่งเวลาทั้งวันเนี่ยมันจะอาจจะแค่ตอนเปิดตลาดเพราะฉะนั้นคุณต้องมาให้ทันก่อนเปิดนะครับ เพราะเราจะทำเหมือนจริงเลยว่า เก้าโมงตอนประมาณ แปดโมงสี่สิบห้าเนี่ยผมทำอะไรอยู่ ในการที่ผมจะเทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ วันนี้รายวัน คือทำเหมือนจริงเลยนะครับ เพราะคุณม่อนบอกว่าทำเหมือนที่พี่เทรดอะนะครับ แล้วพอตลาดเปิดปุ๊บ แล้วผมจะทำอะไรกับมันนะครับ ก็มีสองอย่างทำกับไม่ทำใช่ไหมครับ พอประมาณเก้าโมงปุ๊บผมก็ไปไหนของผมแล้วทำหรือไม่ทำไม่รู้ทำเสร็จผมก็ไปไหนแล้วเพราะนั้นมันก็จะมีช่องว่างอยู่นะจนใกล้ๆ สิบเอ็ดโมงนะครับ ผมจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผมจะทำอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอน สิบเอ็ดโมงจะเป็น keyword ที่บอกว่าจะต้องทำอะไรไหมตอนก่อนเที่ยง พอก่อนเที่ยงใช่ไหมครับ เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำอะไรไหมนะครับ ก็ไปกินข้าวเสร็จกลับมาพอบ่ายสองโมงสี่สิบห้าก็ต้องกลับมาดูทีบ่ายสองโมงสี่สิบห้าว่าจะทำอะไรเปล่าวะหลังจากนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำไปเที่ยวตีกอล์ฟออกรอบได้เก้าหลุมกลับมาใหม่ ก็มาถึงตอนสี่โมงทำอะไรเปล่าวะไม่ได้เทรดทั้งวันนะผมถามไปนั่งจ้องอยู่ทำไมเนี่ยให้มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับพอจ้องจ้องอยู่เฮ้ยลงสามจุดเฮ้ยปิดไว้ให้แบบมันก็แบบตื่นเต้นไปหมดอะมันไม่ใช่นะครับ ต้องทนนะครับ ต้องมีระบบตัวเองก็ต้องจับระบบของตัวเองด้วยนะครับ ที่สำคัญน่ะห้ามทะเลาะกับเมียกับผัวเด็ดขาดเลย ยิ่งทะเลาะสามวันนี้ยังไม่หายโกรธกันนะเสียหายเป็นหลายล้านเลย เคยลองทีห้าร้อยสัญญานี่หายไปสิบล้านแล้วนะ เตะแม่งเลยอะ คืออารมณ์เสียปุ๊บไม่ได้เลยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนเทรดฟิวเจอร์นะครับต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนน้อยที่สุด คือไม่ต้องไปรู้จักใครอะไม่รู้จักใครมากมายอะนะครับไปมีแฟนเนี่ยตัวดีเลยอะเดี๋ยวของขึ้นนะฮะเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวมาแบบโอ้โหแบบทำอะไรไม่ได้นะครับ คือต้องแบบค่อนข้างนิ่งมากนะครับพวกนี้สำคัญเพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จิตวิทยาการลงทุนถูกไหมครับ อารมณ์เสียฝนตก น้ำท่วมกรุงเทพเป็นจิตวิทยาหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นจะปล่อยไปหนึ่งเดือนให้ทุกคนไปจัดการกับชีวิตตัวเอง นะครับ แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็น ปลายเดือนมีนาผมไม่ทราบนะครับ ก็จะมาทบทวนทั้งหมดเลยนะครับว่าที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับรอดกี่คน นะครับใครทำได้ใครทำไม่ได้มีปัญหาอะไร จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ คนที่คิดมากละเอียดมากๆอ่ะ ทำไม่ได้คือพวกที่จบกฎหมายบัญชี นะครับ สองพวกที่เป็นวิตกจริตพวกนี้เทรดไม่ได้ นะครับ วิตกจริตก็คือ เมื่อไหร่มันจะสอนสักทีวะเนี่ย พูดมาตั้งนานแล้วเนี่ยแบบจ่ายตังค์มาตั้งเยอะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสอนวะเนี่ยแบบในวิตกจริตวิตกคิดไปหมดอะนะครับ คิดลบอีกพวกคิดลบนะ นะครับ พวกคิดลบตอนที่จะบวกอะเหมือนปิงเนี่ยคิดลบตอนบวกเนี่ย นะครับ ก็เมื่อวานทรายสไตล์พูดผมก็ตามดูเขาอยู่ผมก็คิดว่าเออผมจะเลิกทำงานแล้วนะผมมีนักวิเคราะห์ที่แบบว่าตลาดหวังได้บ้าง นะครับที่จะมาเป็นเพราะผมผมเบื่อแล้วนะ ผมเหนื่อยแล้วนะที่ผมจะต้องมาออกเมื่อวานนะพอมีเหตุการณ์สำคัญในเนชั่นพี่ขอออกพิเศษสิบห้านาทีอ่ะ กลางวันเนชั่นมันก็จะให้ผมออกอีกนะครับแล้วมันก็มาจนแบบว่า แบบบางทีผมไม่มีคือผมไม่ต้องไปเทรดอะไรอะนะครับ กำลังจะลองอยู่พอดีวันศุกร์เอาออกเนชั่นอยู่พอดีเลยเนี่ยเก้าโมงช่วงจังหวะพอดีเลยสิบสี่โมงนะห้าโมงนะห้าโมงห้าห้าแม่งค่อมไปนะ ให้จะลองแล้ว พูดออกอากาศไปด้วยลองไปด้วยมันจะบ้าเลย แล้วสมาธิมาจากไหนใช่ไหมแล้วเหตุการณ์วันนี้มันไม่รู้ว่าเกิดตอนไหนไอ้ช็อตใหญ่ๆแต่ปกติเกิดตอนเย็น ใช่ไหมครับตอนเช้าเนี่ยไร้สาระไม่มีอะไร ส่วนใหญ่จะเกิดตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นๆมันจะเกิดนะครับเหตุการณ์สำคัญมันจะเกิดตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะฝากผมเล่นทีเฟกก็ได้นะ ลืมไปเลยจากที่ลองมาเนี่ยถือลืมไป จนกระทั่งบอกพี่เมื่อไหร่จะปิดนะ คือเราพยายามปรับกระบวนการเทรดให้เหมาะสมกับเราเดี๋ยวผมต้องไปประชุมแล้วที่บริษัทต้องประชุมด้วยนะครับ และที่ศูนย์ก็มีสอนนะครับสอนสดทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้อ่าก็ไม่รู้สัปดาห์ไหนสอนวันไหนไม่ได้ประจำใช่ไหมครับ เอาแล้วถ้ามันเกิดวันที่ไปนั่งสอนอยู่พอดีทำไงสอนไปเทรดไปเหรอมันจะบ้าเหรอ นะครับ สรุปว่าผมเทรดฟิวเจอร์หรือทองคำเนี่ยเป็นแบบงานอดิเรกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่งานหลักนะฮะคือเทรดตามดูตลาดไปว่าเป็นยังไงเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อฝึกตัวเองสมองให้มัน มัน run อยู่ตลอดนะครับ ก็มาสรุปกันทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเวลาทั้งหมดหกวันนะครับ เริ่ม Technical Analysis ก็ยังมาไม่ครบนะครับเพราะพวกนี้จะเป็นพวกสสที่เป็นแกนนำนึกออกไหมครับสสที่เป็นแกนนำคือมีลูกน้องจะเป็นรัฐมนตรีไงพวกนี้จะมาสายไง ยกยกตัวอย่างเหมือนสภานะฮะ สภาบ้านเรานะครับก็ เออบ้านเราแปลกนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับสภานัดสิบโมงแม่งมาบ่ายสองแล้วประชุมกันนะถึงตีสี่จนมีเรื่องอ่ะ ดีไม่ถูกถอดถอนเลยสองคนนั้นนะประชุมกันตีสี่นะโดนไปคนนึงเมื่อวานตลาดรับไปสิบจุด ให้เกียรตินะเมื่อวานถอดถอด นายกใช่ไหมครับ ตลาดให้เกียรติสิบจุดนะครับก็พอดีช่วงนั้นก็มีคนมาถามคือม่อนถามผมก่อนเลย ม่อนถามเลยบอกว่าการเมืองเกี่ยวไหมนะฮะผมบอกไม่เกี่ยวหรอกนะครับมันกฎอัยการศึกอยู่นะครับ ตอนบ่ายมาทำท่าจะลงเห็นไหมครับ ไอ้หมวยมาอีกถามมาอีกคนนึงการเมืองเกี่ยวไหมผมไม่เกี่ยวหรอก เป็นไงครับหลังจากนั้น เศร้าใจกับ ให้เกียรติคุณยิ่งลักษณ์ได้สักสิบจุดใช่ไหมครับวิ่งกลับไปอีกสามสิบ เห็นไหมครับการเมืองไม่เกี่ยวนะฮะ ต่อจากนี้ที่จะเกี่ยวกับเราจำไว้ปัจจัยต่างประเทศทั้งหมด มันมาแล้ว ฝรั่งนี่โคตรโจรเลยผมจะบอกให้ แรงมากนะครับ เรามาดูเทคนิคอันแรกเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของเทคนิค